คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องอย่าลืมฉัน ซึ่งในวันนี้เฮเดนและโจชัวสองแฝดผู้เป็นขวัญใจทุกคนในกองถ่าย ได้มาเข้าฉากในชุดไทย และด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูของทั้งคู่ทำให้ทีมงานมอบหมายหน้าที่ให้แฝดทั้งสอง เป็นทูตของกองถ่ายที่จะมาช่วยโปรโมทละครเรื่องนี้
อย่าลืมดูพวกผม
อย่าลืม
พูด
ฮัลโหล สบายดีไหม
อย่าลืมดู
อย่าลืมดูพวกผมนะครับ
โอ้ไม่เอาเลย
ดังๆดังๆอย่าดู
อย่า ลืมดูอย่าลืมฉันด้วยนะคะ
จอชัวไม่เก่า
หนึ่งสองสาม
อย่าลืมดูอย่าลืมฉันด้วยนะคะ
สามสอง
อย่าลืมดูอย่าลืมฉันนะคะ
แอะแต่ดูมันว่าจะเลือกคนผิดนะคะทีมงาน
มันก็ยังงง มันก็เลยงง
อย่าลืมดูอย่าลืมฉันด้วยนะคะ
มันก็ยังงงกันอยู่